อุ้ยผิดเกมโอเคนะนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับอยู่ผมเอโดเฮจีนะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแจก promo code ใหม่นั่นเองนะครับนะแล้วก็ไม่แปลกใจนะครับนะเสียงเพิ่งตื่นนะครับนะก็วันนี้เราก็จะมาแจก promo code นั่นเองนะครับนะเป็นหมวกฟลามิงโก้นะครับนะก็เป็นอย่างนี้เลยนั่นเองนะใส่โค้ดเอ่ออะไรนะ เมอร์โคดาลีอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ ก็ใส่โค้ดไปเลยนะครับนะก็จะได้เอ่อ what the fuck เดี๋ยวใส่โค้ดผิดตรงไหนวะ แป๊บนะแป๊บนะ เอา What the อ๋อท่านผู้ชมคือเราเนี่ยเออ เราเนี่ยต้องเอ่อกรอกโค้ดนี้ได้เองนะเอ่อประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่เลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคนี่กรอกโค้ดไปแล้วก็จะได้มาแล้วนั่นเองนะครับนะกรอกโค้ดตามนี้เลยนี่เองนะเมเมคาโดลีเบรโดราสองสองหนึ่งนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ โอเคนะครับนะก็สำหรับที่ผมขอก่อนนั่นเองนะครับนะก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปเล่นเอาต่อละ